นางเอฟฉันเบื่อ เราไปดูหนังเรื่องนี้กันไหม
แกฉันไม่อยากดูเรื่องนี้อยู่พอดีเลย
เฮ้ยแกหนังเรื่องนี้น่าดูมากเลยอะ
แกแล้วฉันแป๊บเดียวนะเดี๋ยวฉันไปแต่งตัวแป๊บนึงแป๊บนึง
เอองั้นเดี๋ยวฉันไปด้วยนะ ไป
ไป
นางเอฟทำอะไรนานจังเลยเนี่ยรอเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย หนังจะเล่นแล้วนางเอฟนางเอฟนางเอฟจะทำอะไรอยู่เนี่ย นานแล้วนะหนังจะเล่นแล้ว นาน เฮ้ยแกจะไปเต้นหมอลำที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้หรอกแก ฉันจะมาหาผู้ชายที่โรงหนังมีผู้ชายต้องเยอะ
แกจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมนางเอฟ งั้นรอฉันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันมา
นางแก้มใสเสร็จหรือยังเนี่ย ฉันรอนานนะหนังก็จะเริ่มด้วย นางแก้มใสเสร็จหรือยังเนี่ย ฉันรอนานแล้วนะ หนังก็จะเริ่มแล้วด้วย
เสร็จแล้วแก ฉันสวยฉันสวยฉันสวยไหมแก เราไปกันได้แล้ว
แกจะไปไหนนางแก้มใสแกจะไปเดินแคทวอล์กหรือไง
อะไร ฉันก็ใส่ของฉันธรรมดาอยู่แล้ว มาไปได้ยัง
ได้มีกระเป๋าเหรอ มีเสื้อคลุมเหรอ มีหมวกเหรอ ได้ ได้ ได้เจอกัน ได้แต่ฉันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันมา
อะไรแก หนังจะเล่นแล้วจะไปไหนอีกเนี่ย พี่หนังเอฟหายไปไหนของมันเนี่ย หนังจะเล่นแล้วนะนี่มันก็นานแล้วนะเนี่ย เกือบจะถึงชั่วโมงแล้ว
เสร็จแล้วแก เสร็จแล้วแกฉันสวยไหมยะ ฉันพร้อมแล้วไปได้หรือยัง
โอ้นางเอฟแกจะไปเดินแบบเหรอ มีผมสีชมพู มีเสื้อคลุมอีก แถมยังมีกระเป๋าลาก จะไปไหนกันแน่ แกรอฉันแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมา ไปเร็ว
ใส่เสร็จหรือยังเนี่ยฉันรอนานแล้วเราบอกว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีแก้มใสเสร็จหรือยังเนี่ย หนังมันก็จะเริ่มแล้วนะ น่าจังเลยเนี่ยฉันนำผู้ชายเอาไว้ด้วย
เสร็จแล้วรอฉันนานไหมนางเอฟ ฉันสวยไหมยะ เสร็จแล้วไปได้ยัง EF
ฟ้าใส ไหนเนี่ย นี่เหรอ จะไปดูหนังระยะใช่มีหมวกเหรอ มีแว่นตาเหรอ มีกระเป๋าเหรอ ได้แล้วเจอกันแล้วฉันแป๊บหนึ่งนะ
เอฟเสร็จหรือยังแกพักกันได้แล้ว
แล้วแก ป่ะเสร็จแล้ว ฉันพร้อมแล้ว
โห EF ฉันไม่ปองไม่ไปกันแล้ว หนังมันจบตั้ง2 ชั่วโมงก่อนแล้วนะเนี่ย ไปหาผู้ชายของแกเลยไป ฉันไม่ไปแล้ว เกลียดไปกังวลคน
แต่ฉันแต่งตัวแป๊บเดียวทำมารอไม่ได้
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแข่งกันแต่งตัวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามในช่องอาร์ตี้ด้วยนะคะ
ที่ Arty guita
Arty guita บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊าย
ขอบคุณค่
ค่ะ
บายครับ
ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย เป็ด